จังหวัดลพบุรีจัดการประชุมชี้แจงเพื่อขับเคลื่อนและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA จังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2566 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 28 มีนาคม 2566 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงเพื่อขับเคลื่อนยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA จังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนางจนกลนีกมลวิเศษกุล ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนส่วนราชการในส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้เพื่อให้บุคลากรผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ความเข้าใจและดำเนินการโดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้ดูแลระบบการประเมินของส่วนราชการส่วนภูมิภาค 33 แห่ง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 126 แห่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าสำหรับการประเมินคุณธรรมและควบคุมความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐหรือ ITA ถือเป็นมาตรการป้องกันการทุจริตเชิงรุก ซึ่งหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศจะต้องดำเนินการ โดยผลการประเมิน ITA ของจังหวัดลพบุรีในปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมา ภาพรวมของจังหวัดลพบุรีจำนวน 127 หน่วยงาน มีหน่วยงานผ่านการประเมิน 85 คะแนนขึ้นไปจำนวน 121 หน่วยงาน คิดเป็นร้อยละ 95.28 บรรลุค่าเป้าหมายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีคะแนนเฉลี่ยในภาพรวมของจังหวัดเท่ากับ 94.56 คะแนน ผลการประเมินระดับ A เป็นลำดับที่ 9 ของประเทศสำหรับการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2566 สำนักงานปปช.แจ้งปฏิทินการประเมิน ITA ซึ่งเริ่มกระบวนการตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม 2566 เป็นต้นมา โดยกำหนดให้มีการจัดเก็บข้อมูลแบบการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ OIT ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 เมษายน 2566 นี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไบรท์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน